ดีครับวันนี้พบกับช่อง Rockybadminton วันนี้ใส่เสื้อสีขาวดำมา เพราะว่าธีมไม้ที่ได้มาเป็นไม้สุธีมานครับนะครับเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Victor เป็นไม้สาย speed ที่หลายคนพูดถึง มากๆเป็นกระแสมากๆในช่วงต้นปีนะครับส่วนตัวได้ลองมาแล้วแต่สีแรกที่ออกมาเป็นสีม่วงดำๆแต่คราวนี้สีที่ผมได้มาเป็นสีเหมือน Victor 100X Panda นะครับ ลองทายสิครับไม้อะไร นั่นก็คือ 100X Panda เอ้ยไม่ใช่ นี่เลยครับ Victor Phantom นะครับ สุธีมานครับเวอร์ชัน นี่ เห็นไหมตรงใกล้ๆ T-joint จะมีเขียนนะครับนี่ฟึบเป็น Made in China นะครับตัวนี้ ก็ มาพูดถึงไม้ตัวนี้กันดีกว่า คือสังเกตสิ่งแรกคือเฟรมค่อนข้างบางนะครับจะต่างกับพวก Nano Flare หรือว่า Blade X 700 Blade X 600 นะครับ ซึ่งสังเกตว่าหน้าไม้เป็นหน้าไม้ค่อนข้างกว้างนะครับตีง่าย ดูตีง่ายส่วนสิ่งที่ผมมองว่าไม่มีก็คือ ถ้าได้ Power Ring หายไป กลวยก็เป็นสีฟ้านะครับแต่ตัวนี้จะต่างกับ Ultima นะครับจะเป็นกลวย แบบ Made in China นะครับ ซึ่งตัวไหน Made in China เนี่ยมันจะไม่เขียนนะครับว่า Made in อะไรก็ให้ดูไว้นะครับถ้าเขียนว่าไต้หวันก็ Made in ไต้หวันถ้าไม่เขียนเลยก็คือ Made in China นะครับ โอเคมาพูดถึงสเปคคร่าวๆก่อนนะครับตัวนี้เป็น 4U นะครับขึ้นเอ็นได้สูงสุด29 ปอนด์นะตัวนี้ เป็น grip G5 นะครับก็ ถ้าพัน grip ทับก็จะใหญ่นิดนึง ส่วนตัวนี้จะมีเทคโนโลยี Nano Aerogel นะครับ เหมือนกับตัว Drive X 12 เลย ส่วนตัวก้านจะไม่ใช่ก้าน slim เหมือน 100X Ultra นะครับเหมือนจะเป็นก้านแบบ ผมไม่แน่ใจ 6.8 หรือ 6.5 นะครับเดี๋ยวลงไว้ในคลิป ส่วนตัวนี้เอ็นขึ้นมานะครับเป็น VBS 66 27 ปอนด์นะครับ ก็ได้ลอง1วันเต็มๆนะครับลองแบบหลายชั่วโมงมากก็ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่า ไอ้เจ้าตัวเป็ดน้อย ทำอะไรได้บ้างนะครับ มาพูดถึงลูกใกล้ๆหน้าเน็ตกันก่อนลูกหน้าเน็ตผมให้10เต็ม10เลยครับไม้ไวตามมือ คล่องมากรับลูกตบลูกงัดลูกแยบ หรือว่าเราจะเปลี่ยนทางหน้าเน็ตทำได้ดีสุดๆเลยนะครับถือว่าเป็นไม้ Victor ไม้หนึ่งที่ผมชอบเรื่องหน้าเน็ตมาก เทียบเท่าได้กับ Auraspeed 90F ตัวสีฟ้าขาวเลยครับ ต่อมาเป็นการงัดรับลูกตบให้10เต็ม10เช่นกันครับรับลูกตบได้ง่ายมากด้วยความที่เหมือนไม้มันก็ไม่ได้เป็นไม้เหมือนคล้าย 90F นะครับผมรู้สึกว่าน้ำหนักหัวมันยังทิ้งอยู่นะครับเป็นเหมือนไม้ speed สายบุก ซึ่งเวลารับลูกตบลูกเกี่ยวมันทำแบบลูกผีหลอกอะครับแบบลูกเร็วๆทำได้ดีมาก ก็ให้10เต็ม10นะครับ ต่อมาเป็นลูกตบนะครับ ลูกตบเนี่ยผมมองว่าต้องมีสวิงที่ค่อนข้างกว้างหน่อย แล้วก็แบบไม่ใช่แบบคอต้องสวิงเต็มๆหน่อยนะครับ ลูกตบผมอาจจะให้แค่ประมาณ7เต็ม10นะครับ รู้สึกว่า feeling เวลาตบเนี่ยต้องใส่ เต็มเม็ดเลยครับ มันถึงจะประสิทธิภาพได้เต็มที่ ซึ่งต่างกับพวกแบบ Ultima TKTTY ที่เวลาตีเนี่ยไม่ต้อง big swing มากก็สามารถตบ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่า ตัวนี้ถ้าจะเค้นลูกตบหนักๆอ่ะคนที่เป็นสายบุกอาจจะไม่ค่อยชอบ ซึ่งเวลาผมตบเนี่ยผมก็แบบเค้นสุดฤทธิ์เหมือนกันนะตัวนี้ แต่แบบ มันก็แอบกิน power นะ แต่ว่าลูกตบก็ speed คล้ายๆพวกตัวLi-Ning X Force 60 นะครับ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวนี้ speed ต้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ speed ปลายก็ ใช้ได้นะ แต่ผมว่าเอ็นที่น่าจะเหมาะนะครับ เพื่อนมีตัวสีม่วงนะฮะเพื่อนตีเพื่อนบอกว่า เพื่อนใช้ VBS 63 กับ 66 Force ของ Victor เอ้ยของ Yonex ครับ ก็รู้สึกว่าทำได้ดีกว่านะครับ ผมอาจจะ ขึ้นตึงไปหรือเปล่า หรือว่าขึ้นหย่อนไปหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนบอกขึ้น 29 ปอนด์แล้วตีมันมากก็ เดี๋ยวต้องไปดู setting เอ็นใหม่นะครับ ต่อมาเป็นลูกเซฟครับ ลูกเซฟเนี่ยผมให้ 7.5 เต็ม 10 แล้วกันอันต้องออกแรงนิดนึงอะครับ มันลูกมันถึงจะไปถึงหลังได้ แต่ก็ไม่ได้ออกแรงเยอะเท่าแบบพวก 90F หรือว่าพวกตัว Auraspeed ตัวที่หัวเบาๆนะครับ ก็ ใช้แรงไม่เยอะ แต่ผมจะบอกเรื่องนึงว่าข้อสังเกตของไม้นี้ก็คือ ผมเคยมี 100X Ultra 3U นะครับ ตัวสีเขียวดำรู้สึกว่า 100X Ultra ตัวสีเขียวดำอะ ในราคาที่เท่ากันนะ ผมว่าตัวนั้นอะมันว้าวว้าวกว่าเยอะเลย นะครับ แต่เรื่องความตีง่ายตัวนี้ผมว่าตีง่ายกว่านะครับ feeling อาจจะไม่นุ่มไม่แน่นเหมือนตัว 100X Ultra นะครับ แต่ลูกเซฟเนี่ยก็พอได้ครับพอได้อยู่ ต่อมานะครับ เป็นลูกดาด ลูกดาดผมให้ประมาณ8เต็ม10นะครับ เพราะว่าด้วยความที่แบบ speed ต้นของไม้มันไม่ค่อย แจ่มสักเท่าไหร่ ทำให้ speed ลูกออกไปอ่ะผมว่ามันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เวลาดาดใส่ตัวคนอื่นแยบใส่ตัว ผมรู้สึกว่าถ้าขึ้นเอ็นเป็นเส้นเล็กกว่านี้ผมว่าจะรีดประสิทธิภาพไม้ได้มากกว่านี้ ขึ้นเอ็นเส้นเล็กกว่า และก็ขึ้นให้ตึงกว่าครับ ก็โดยรวมไม้นี้ผมแนะนำว่า ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่นะครับเหมาะคนเล่นมาสักพักแล้ว ตัดหยอดเป็นอะไรเป็นเงี้ยครับ ต่อมาเป็นลูกตัดหยอดจากหลังคอร์ตนะครับ ลูกตัดหยอดจากหลังคอร์ตเนี่ยผมให้ประมาณ 8 เต็ม 10 แล้วกัน อาจจะหักที่แบบน้ำหนักหัวหรือว่ามันรู้สึกโหวงๆนิดนึง มันไม่ได้แบบนุ่มแน่นเท่าไอตัว 100X Ultra เวลา Impact ลูกมันรู้สึกถึง feel ลูกมากกว่า ตัวนี้จะรู้สึกแบบกรอบๆหน่อยแบบ กรอบๆนิดนึงมันไม่ใช่ feel เชิงแบบตัวท็อปอะเอาจริงป่ะไอ Auraspeed 90F ยัง feel นุ่มกว่านี้เลยครับ นั่นแหละครับไม้นี้ก็ถ้าจะใช้ก็ขอเป็นคนที่ตีมาประมาณหนึ่งแล้วกัน หรือถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะขึ้นเส้นเล็กเอ็นตึงน้อยหน่อยก็ได้ครับ ส่วนใครสนใจผมก็ปล่อยต่อนะครับ สภาพไร้รอยครับ เพราะว่าผม เนี่ยติดเทปกันรอยหมดเลย เวลาลองเนี่ยไม่มีรอยที่ไม้แน่นอน นะครับ ยังไงวันนี้ใครได้รับชมน้องเป็ดน้อย ตัวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ